สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพาบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยครับผมราคา100 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม ส่วนช่องทางการติดต่อของเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วนในไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พาบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคา100 บาทครับผมพร้อมส่งทุกรายการเลยนะไม่มีบวกค่าบริการเพิ่มแต่อย่างใดครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่1เลยนะพี่นะนี่ เป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพไซทองครับผมนี่ รูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพไซทองรายการที่1ครับผมนี่ ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจวงไหนชอบใจวงไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม100 บาทพร้อมส่งทุกรายการเลยครับผมนี่ ครับนี่ องค์นี้รายการที่1นะพี่นะ นี่ครับรายการที่1ครับผม100 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระเนื้อผงอายุยืนหลวงปู่ศรีวัดเขาท่ามูลนาคครับผมรายการที่2ครับผม นี่ เป็นพระเนื้อผงอายุยืนหลวงปู่ศรี วัดเขาถ้ำบุญนาคครับผม ปี17ครับผมนี่ ครับ100 บาทครับผมรายการที่2ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโกะรายการที่3ครับผม เหรียญหลวงพ่อโกะ วัดเก้าห้องครับผม รายการที่3นี่ครับ100 บาทครับผมรายการที่3ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบรายการที่4ครับผม ครับองค์นี้รายการที่4ครับผม100 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่5เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผม ครับองค์นี้รายการที่5ครับผม100 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่6เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลครับผม รายการที่6เป็นเหรียญ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่6ครับผม100 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระนาคปกรายการที่7นี่ พระนาคปก รายการที่7นี่อุดกิ่งนะพี่นะนี่100 บาทครับผมรายการที่7ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่8ครับผม ครับ100 บาทครับผมรายการที่8ต่อไปเป็นหลวงพ่อพรหมครับผมพิมพ์เขากว้างหลังเต็มรายการที่9ครับผม นี่ครับรายการที่9ครับผม100 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญเจ้าสัวรายการที่10นี่ เหรียญเจ้าสัวรายการที่10ครับผม นะครับ100 บาทครับผมรายการที่10ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะพี่นะรายการที่11ครับผม นี่หลวงพ่อเงินเนื้อดิน รายการที่11 นี่ครับ100 บาทครับผมรายการที่11ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่12ครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่12ครับผม100 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกันรายการที่13นะครับ100 บาทครับผมรายการที่13ต่อไปเป็นเหรียญพ่อท่านคิงรายการที่14ครับผม นะครับปี2521ครับผมเลย รายการที่14ครับผมรายการนี้ นี่ครับ100 บาทครับผมรายการที่14ต่อไปเป็นรายการที่15เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยครับผม เหรียญครูบาศรีวิชัยรายการที่15ครับผม นี่ครับนี่100 บาทครับผมรายการที่15ต่อไปเป็นรายการที่16นี่ ผมจำไม่ได้ว่าพี่ๆท่านไหนโทรมาถามนะเป็นพระฝักไม้ขาวอะเนี่ย ผมได้มา1 องค์นะเนี่ย โทรมาถามผมจำไม่ได้ว่าพี่ๆท่านใดครับผม ที่โทรมาถามว่ามี พระฝักไม้ขาวไหมนี่ได้มา1 องค์นะ นี่ครับ นี่100 บาทครับผมรายการที่16ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่17ครับผม นี่ครับ100 บาทครับผมรายการที่17ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรายการที่18ครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร รายการที่18ครับผม นี่ครับนี่100 บาทครับผมรายการที่18ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่19ครับผม นี่ครับนี่100 บาทครับผมรายการที่19ต่อไปเป็นรายการที่20นี่จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับครับผม นี่รายการที่20เป็นสมเด็จหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับครับ นี่ครับนี่100 บาทครับผมรายการที่20ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่21ครับผม นี่ครับ100 บาทครับผมรายการที่21ต่อไปเป็นรายการที่22นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดตะคอครับผม นี่รายการที่22เหรียญหลวงพ่อคงวัดตะคอ นี่ครับ นี่100 บาทครับผมรายการที่21ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่22ครับผม นะครับ100 บาทครับผมรายการที่22ต่อไปเป็นพระขุนแผนเนื้อดินรายการที่23ครับผม 100 บาทครับผมรายการที่23ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่ เมื่อกี้รายการที่24นะพี่นะ นี่ รายการที่24เดี๋ยวผมไล่รายการแป๊บนึงนะเมื่อกี้ผมจำไม่ได้ต้องขออภัยนะพี่นะองค์นี้น่าจะบอกอันนี้เป็นรายการที่23นะพี่นะ100 บาทอ่ะ แล้วก็องค์นี้จะเป็นรายการที่24นะพี่นะบางทีส่องไปส่องมาเบอร์ครับผมช่วงเช้าในองค์นี้รายการที่24ต่อไปเป็นรายการที่25จะเป็นพระกิ่งครับผมนี่ต้องขออภัยจริงๆครับผม ช่วงเช้านะพี่นะ แจ้งเบอร์แจ้งชื่อพระมาก็ได้นะพี่นะเผื่อพี่ท่านใดกลัวจัดให้ผิดไปนะครับผม อันนี้จะเป็นหมายเลขที่25ครับผมนี่เป็นพระกิ่ง รายการที่25ครับผมนี่ ครับ100 บาทครับผมรายการที่25ต่อไปเป็นหนุมานไม่ทราบที่รายการที่26ครับผม นี่เป็นหนุมาน ไม่ทราบที่นะ นี่รายการที่26ครับ นี่100 บาทครับผมรายการที่26ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่27ครับผม100 บาทครับผมรายการที่27ต่อไปเป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยรายการที่28ครับผม ในตรงนี้จะมีมุมเนี้ยนะ ในโดนตรงมุมนี้นะครับผมเนี่ย ตรงนี้รายการที่28ครับผม นี่ เป็นปี39ครับผมนี่ ปี39รายการที่28ครับ นี่100 บาทครับผมรายการที่28ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่29ครับผม รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่29นี่ครับ100 บาทครับผมรายการที่29ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่30จะเป็นพระท่ากระดานครับผม นี่พระท่ากระดานรายการที่30ครับผม นะครับองค์นี้รายการที่ 30ครับผม100 บาทครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแก้ไลน์มาดูได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ